ทำคลิปเร่งด่วนยังไงให้ขายดี มาสรุปเลยค่ะ วันนี้ครูอัลฟ่านะเอาเทคนิคของตัวเองมาฝากด้วยนั่นก็คือหนึ่งเลยคุณต้องมีในส่วนของพื้นหลังก่อน อย่างคลิปนี้นะคะครูอัลฟ่าก็มีสต็อกพื้นหลังของตัวเองไว้ แต่ถ้าไม่มีใช้พื้นหลังของเอฟเฟกนะคะใน FTT ได้นะคะ แต่คุณจะต้องรู้ว่าพื้นหลังนะคะที่ทำให้คุณขายดีคลิปนั้นนะดูแพงนะก็คือต้องเป็น ในสไตล์แบบที่ครูอัลฟ่าใช้ได้นะคะ หรือในสไตล์ที่คุณดู ไม่จนนั่นเองนะอันที่2ก็คือในส่วนของหัวข้อค่ะ หัวข้อเวลาคุณจะทำคลิปแบบเร่งด่วนเนี้ยมันจะมีในเรื่องของ ประเด็นกระแสได้ที่คุณสามารถเอามาเล่น และให้มัน match กับในเรื่องของที่คุณจะสอนนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณง่ายไงคุณสามารถที่จะจับในส่วนของประเด็นได้กระแสได้หรือแม้กระทั่งสิ่งรอบตัวที่คุณทำ อยู่ตอนนั้นเอาไป match กับสิ่งที่ครูสอนนะคะ อันสุดท้ายนะคะนั่นห้ามลืมเด็ดขาดนั่นคือเรื่องของ total look ของคุณนะคะ ห้ามซีดห้ามจืดเด็ดขาดโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ผิวนะต้องดูดีแต่ถ้า คุณไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะคะในส่วนนี้สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการดูแลผิวของตัวเองนะคะให้ผิวสุขภาพดีไม่จืดไม่ชืดนะคะไม่ซีดไม่เซียว ปากริมฝีปากมีสีสัน คุณผู้ชายเหมือนกันผิวต้องชุ่มชื่นนะคะริมฝีปากผิวชุ่มชื่น อันนี้สำคัญใช้เลยค่ะ